ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคนในทะเลมีกุ้งหอยปลาปูปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลสุขคนสุขทุกแดนดิน ทะเลสิ้นคนเศร้าจนเหงาตาย ทะเล ก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ลมทะเลพัดความเศร้ามาเยือนขอย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลต้องล้มตายหลายชีวิต เพราะคนผิดถูกทำลายหน้าชายฝั่ง ทำทะเลให้คงเป็นทะเล เติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง โลกทะเลจะได้ดูไม่น่าชัง โลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเล ก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ทะเล ก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการังทะเล ก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง สวัสดีครับรั้วทะเลฮะสำหรับเพลงนี้นะครับก็เล่นอยู่ในคีย์ในคีย์ต้นฉบับเลยนะครับผม อ่า E minor นะครับผมคอร์ดง่ายๆคอร์ด D นะครับผมคอร์ด G นะครับ อ่ากลุ่มของคอร์ดง่ายๆวนไปวนมาอยู่ประมาณสามคอร์ดนะครับผมง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อ่าสำหรับเพลงนี้เราก็จะมาเน้นจังหวะการตีคอร์ดนะครับผม ก็จะมีแค่สองจังหวะหลักๆนะครับผมจังหวะแรกเป็นจังหวะการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับผม ลงลงขึ้นนะครับ ลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับดีดลงหนึ่งครั้งต่อด้วยลงขึ้นก็จะเตรียมเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ซึ่งจังหวะนี้จะอยู่ในช่วงทะเล ก็มีหัวใจ อยู่ในช่วงนี้นะครับผม ลงลงขึ้น ลงลงขึ้นลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงอ่า จะประมาณนี้นะครับอีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดอ่าเต็มห้องอ่าใช้จังหวะนี้เกือบทั้งเพลงเลยนะครับผมเป็นจังหวะนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นนะครับอ่าขึ้นลงขึ้นเป็นจังหวะอ่าการตีคอร์ดอยู่ในวงเล็บนะครับผมขึ้นลงขึ้นนะครับ ถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันนะครับนับแบบนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้น ใต้ทะเลเคยมีปะการัง ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง คน ในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง อ่านะครับผมก็ใช้แค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆนะครับสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อถึกใจให้น้ำแน่กดซับให้แน่แม่ กดแชร์แน่จากเถือ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน